สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องตะเคียน ตะเคียนเป็นไม้ต้นขนาดใหญ่พบตามที่ราบริมน้ำในป่าดิบทั่วไป เปลือกมีสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ แตกเป็นสะเก็ดตามลำต้นมักมียางซึมออกมา และแห้งแข็งติดอยู่ตามเปลือกเป็นก้อนใสๆ เรียกว่าชัน ตะเคียนนำมาใช้ยาเรือได้ เนื้อไม้ตะเคียนแข็งทนทาน ใช้ขุดทำเรือมาตั้งแต่โบราณ แม้แต่เรือยาวที่ใช้แข่งขันกันในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็ทำจากต้นตะเคียน เชื่อกันว่าต้นตะเคียนมีผีสางนางไม้ประจำอยู่เรียกว่าผีนางตะเคียน นอกจากนี้ในตำนานยังมีเรื่องเล่าขานกันมากมาย เกี่ยวกับความดุร้ายและอิทธิฤทธิ์ของนางตะเคียน ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช